เอ ไอ ที่ไม่เพียงแค่ฉลาดแต่ต้องปลอดภัยและเชื่อถือได้นี่คือความท้าทายที่ Anthropic ท้าลองทำตั้งแต่เริ่มต้น ในยุคที่ OpenAI ครองใจนักลงทุนด้วยเงินทุนมหาศาลและทีมวิจัยระดับโลกกลับมีกลุ่มเล็กๆ ที่เลือกเดินทางอีกเส้นหนึ่งนั่นคือ Anthropic Startup ที่เกิดในช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยทีมก่อตั้งเพียง เจ็ด คนไม่มีโมเดลโชว์ตัวไม่มีชื่อเสียงเป็นทุนเดิมแต่พวกเขามีความเชื่อหนึ่งเดียว การสร้าง เอ ไอ ที่ไม่เพียงพัฒนาไปเรื่อยๆ แต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือในระยะยาว Tom Brown หนึ่งในผู้ก่อตั้งเปิดเผยว่าช่วงแรกพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะสร้างผลิตภัณฑ์อะไรออกมาทุกคนมารวมตัวกันเพราะเชื่อในวิสัยทัศน์ระยะยาวไม่ใช่เพราะเงินเดือนหรือชื่อเสียงซึ่งนี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างของ Anthropic Anthropic ในเงาของยักษ์ใหญ่ OpenAI หากจะบอกว่า Anthropic เริ่มต้นในเงาของ OpenAI ก็ไม่ผิดนักเพราะ Tom Brown เคยเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่สร้าง GPT-3 โมเดลที่เปลี่ยนโฉมหน้าของวงการ เอ ไอ โดยสมบูรณ์ แต่ที่น่าสนใจคือแม้จะอยู่ในจุดที่มั่นคงกับ OpenAI ทอมกลับเลือกออกมาตั้งบริษัทใหม่กับเพื่อนร่วมงานไม่กี่คนทั้งที่รู้ดีว่ากำลังเดินเข้าสู่สนามที่มีคู่แข่งแข็งแกร่งและนี่คือจุดที่หลายคนอาจถามว่าทำไมไม่อยู่กับ OpenAI ต่อไปล่ะ คำตอบของพวกเขาชัดเจน Anthropic ต้องการสร้างสถาบันที่รับผิดชอบต่อผลกระทบระยะยาวของ เอ ไอ และกล้าตอบคำถามที่หลายองค์กรหลีกเลี่ยงเช่นหาก เอ ไอ ฉลาดเกินไปมนุษย์จะยังควบคุมมันได้หรือไม่ ภารกิจที่แตกต่างไม่ได้วัดกันที่คะแนนแต่วัดที่การใช้งานจริง ในขณะที่หลายบริษัทแข่งกันทำคะแนนในมาตรวัดสาธารณะ Anthropic กลับเลือกเส้นทางของตัวเองพวกเขาไม่ฝึก เอ ไอ เพื่อทำคะแนนสูงในแบบทดสอบแต่ใช้มาตรวัดภายในและมอบหมายงานจริงให้ Claude เอ ไอ ของพวกเขาช่วยทีมวิศวกรทำงานตั้งแต่แรกเริ่ม นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Claude เติบโตแตกต่างมันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือที่ต้องสั่งการทุกอย่างอย่างละเอียดแต่กลายเป็นคู่หูที่ช่วยนักพัฒนาเขียนโค้ดแก้บั๊กและออกแบบระบบตั้งแต่ระยะแรก มีกรณีศึกษาที่น่าทึ่งเมื่อผู้ใช้โยน binary file ที่ไม่มี source code ให้ Claude ถอดกลับเป็นโค้ด C ซึ่งปกติมนุษย์อาจใช้เวลาหลายวันแต่ Claude ทำเสร็จใน สิบ นาทีพร้อมตั้งชื่อตัวแปรที่อ่านเข้าใจง่าย จุดเปลี่ยนสำคัญจากบอทใน Slack สู่ Claude สามจุดห้า Sonnet ในช่วงแรก Claude เป็นเพียงบอทใน Slack ให้ทีมภายในใช้ทีมยังลังเลว่าจะเปิดตัวสู่สาธารณะหรือไม่แต่เมื่อ ChatGPT เปิดตัวและจุดกระแส เอ ไอ ทั่วโลก Anthropic ก็ตัดสินใจยกเครื่องระบบทั้งหมดและเปิดตัว Claude อย่างเป็นทางการ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจ Claude สามจุดห้า Sonnet กลับแสดงความสามารถด้านการสร้างโค้ดที่เหนือกว่าคู่แข่งจนทำให้แม้แต่ทีม Anthropic เองก็ประหลาดใจหลายบริษัทสตาร์ทอัพใน Y Combinator เลือกใช้ Claude เป็นตัวเลือกแรกสำหรับสร้าง Coding Agent จน Anthropic ต้องทุ่มทรัพยากรเพิ่มในส่วนนี้ ทำไม Claude ถึงเก่งด้านการเขียนโค้ด การฝึกฝนจากประสบการณ์จริง Claude ถูกฝึกให้ช่วยนักพัฒนาใน Anthropic ทำงานจริงทุกวันจึงเข้าใจปัญหาจริงมากกว่า เอ ไอ ที่ฝึกจากแบบทดสอบ ไม่ติวเพื่อสอบ ในขณะที่หลายบริษัทมีทีมเฉพาะเพื่อทำให้คะแนนสูงในแบบทดสอบ Anthropic ใช้ความสำเร็จในงานจริง เป็นตัววัดหลัก การออกแบบที่ต่างออกไป ทีม Anthropic มอง Claude เป็นเพื่อนร่วมงานอีกคนพัฒนาเครื่องมือต่างๆ เพื่อให้ Claude ทำงานได้คล่องตัวขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้ Claude ไม่ใช่ เอ ไอ ที่ถูกฝึกมาเพื่อโชว์คะแนนแต่เป็น เอ ไอ ที่เติบโตมาจากการใช้งานจริงเหมือนนักกีฬาที่ซ้อมเพื่อลงสนามจริงไม่ใช่เพื่อแสดงบนเวที แล้วคุณล่ะคิดว่าแนวทางของ Anthropic ที่ไม่เน้นคะแนนแต่เน้นการใช้งานจริงจะทำให้พวกเขาเอาชนะคู่แข่งในระยะยาวได้หรือไม่ หรือว่าการมุ่งเน้นที่ความปลอดภัยมากเกินไปอาจทำให้พวกเขาพลาดโอกาสบางอย่าง แชร์ความเห็นของคุณด้านล่างได้เลย